ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับโคล พาลเมอร์นั้นก็ยังคงสวมใส่ Phantom หก อย่างต่อเนื่อง และมาคราวนี้กับ Phantom หก X อี เอ Sport นั่นเอง และก็แน่นอนนะครับ ในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกันนั้น Nike ก็ได้เปิดตัว Nike Phantom หก X อี เอ Sport รองเท้าแสนพิเศษด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยกับความแตกต่างที่ลงตัว ข้อต่ำกับสีขาว ส่วนข้อสูงนั้นดำสนิทสวยงาม มากันต่อที่รางวัลบัลลงดอร์ล่าสุดสำหรับฝ่ายชายนั้น อุสมันเดเบเล่ก็คว้าไปครองได้สำเร็จ อาดิดาสร่วมเฉลิมฉลองด้วยการมอบ เอฟ ห้าสิบ คู่พิเศษให้กับเจ้าตัวสำหรับรองเท้าคู่นี้ไว้ค่อยมาเจาะกันอีกที และนี่คือว่าที่ signature คู่ถัดไปของราชาอียิปต์โดยจะมาพร้อมกับสัญลักษณ์อียิปต์โบราณบริเวณส้นเท้า ใกล้เปิดตัวเมื่อไหร่ค่อยว่ากันใหม่ ปิดตัวกันด้วย Adidas เปิดตัวคอลเลกชันใหม่กับ Adidas Coral Race Pack รองเท้าที่งดงามดั่งปะการังใต้ท้องทะเล บทความเต็มๆนั้นอยู่ที่บ้านป๋าสตั๊ดอะคาเดมี่ ส่วนในสัปดาห์หน้าจะมีอะไรให้เราได้ตื่นเต้นกันบ้าง รอติดตามชมนะครับผม